มณฑลที่ 3 ตอนนี้นี่คือทีมงานของช้างเผือกนะครับ
140 คะแนนผ่านไป เดี๋ยวมันก็รู้ตัวออกมานี่เนาะ ครับผม เดี๋ยวขึ้นออกมานี่ละ 50 แล้ว เดินนะครับ ออกมาแล้วเด้อนายเด้อ ใส่เมียกับเด้อ ให้ความสนใจนะครับ
ลงใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไปลูกไป เบาไปลูก
จัดมา อีกนิดเดียว นิดเดียว นี่ นี่เลย
การเดินทางนี่ถือว่าอยู่ในระดับ 5 ดาวเลยนะครับ ตีเส้นขีดเส้นขึ้น บ่เวียงบ่หวยนะครับ
นี่ละเจ้าของสถิติ 505 วินะครับ จอมยุทธ
แต่เบิ่งแต่บั้งไฟเก่งๆ มื้อนี้คักละละ ถึงใจไอ้เอาพิเศษคักแล้ว
โยกออกเบนออก จากล่างหางเริ่ม รอหัวไฟเยี่ยม หัวไฟแย้มเปิดเรียบร้อย
โอ้ย ช้าง ช้าง ช้างกูอยู่ไหน อยู่นี่เหรอ เบาดี
ว่าแล้ว
ลงป่า ลงป่ามาจะใส่เบิดนี่
ครับ ครับ สอบตกงานเหรอ
การเดินทางสุดยอดมากๆ ครับผม
ควันเริ่มจางออกจางออกนะครับ หางดี
เบื้องต้นหางดีครับ เดี๋ยวรอฟังเวลาสุดท้ายนะครับผม
300 กับ 40 คะแนนผ่านไป
เป็นแค่ความคิดเห็นออกอากาศนะครับ ส่วนโตเด้อ ย้ำว่าส่วนโตนะ
ทันอยู่บ่ ช่วงล่างนี่คือบ่มีลมนอ เบิ่งกันไป เบิ่งกันไป ทัน 360 ผ่านไป
โอ้ บ่ทันเขาเองเว้ย
เพราะว่าช่วงนี้มันบ่มีลมแม่นอน
บ่ทัน บ่ทันได้ บ่ทัน ครับผม เรามันจะได้แน่นะครับ มันบ่เสีย บ่เสียดอกนาย
เวลาในตอนนี้ ปั๊บแป๊บ ปั๊บแป๊บ เขาเรียกที่คุยกันนะครับ 300 กับ 80 คะแนนผ่านไป ถือว่ายอดเยี่ยม ไปเก็บผ้าขาวด้วยกัน
บ่ท่านก็สลับเป็นที่สองก็ได้วะ
หลุดลงมาเป็นฝ้าสีครามพื้นเดียว อีเลฟเว่นดอท ช้างเผือก 400 ผ่านไป
เอาที่สองก็ได้เว้ย
ก็ว่าสิว่าที่สองอยู่อ้าย แต่ว่าอ่ะ เบิ่งกันไปก่อนท่าน บ่ต้องไปคิดหยังหลายนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ 420 ผ่านไป
อย่าฮ้องใส่มันหลาย ไมค์มันตัด
เหนือควันเครื่องบินนะพี่น้อง ฝ้าขาวลายทางนั่นคือควันเครื่องบินนะครับ 2 วาจะลงมากระทบนะครับ แน่นอนของเขา เบิ่งนะท่านเด้อ เบิ่ง เบิ่งนะครับ 40 ผ่านไป
เฮ้ย เกือบทันว่ะ
ฝ้าขาวแจ้งนะครับ แล้วนี่ฝ้าขาวๆ ตัวหนูพี่น้อง มันจะลงมากลางควันนะครับ 50 ผ่านไป แน่นอนของเขานะครับ
เดี๋ยวที่สองนาย เดี๋ยวที่สอง
ทำเวลาอยู่กลางอากาศ เริ่มกระทบ ตามลงมา
70 468
470 คะแนน
ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหน ช้างน้อยครับ ช้างน้อย มาดิ ช้างน้อย
ตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 นะครับผม ตามหลังเสาเอกอยู่ 3 วินาทีนะครับผม เสาเอกได้ 473 นะครับผม ของช้างเผือกนี่อยู่ที่ 2 ครับผม 470 คะแนนนะครับผม สิงห์บ่อนป่ามาแล้วครับผม สิงห์บ่อนป่าหรือต้า 1000% นะครับผม
สตาร์บอย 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 สตาร์บอย
เลขกำกับของสิงห์บ่อนป่าหรือของเสี่ยตานะครับผม 360 400 ครับผม 360 ถึง 400 ครับผม
ขยับเลยนะครับ ครับ คุยแล้วครับ ต้ามันก็ยืนยันแล้ว 60 400 ครับ ครับผม เพราะว่ามันทวนกันมันก็ดีแล้ว อย่ามันทีหลังมามันสิยากนะครับ 60 400 นะครับ ครับผม ทีละบอกกันนะครับ ต่อไปสารเข้ามานะครับ เรียบร้อยเนาะนายเนาะ ขออนุญาตนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงไกลๆ ได้หลายๆ ขอทีมงานสิงห์บ่อนป่า จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ครับ ตัวเลขนี้ก็ช่างเพิ่น 6400 ได้ไหมนะครับ
ไปอีก ไปครับครับ บ่อนป่า โยกออก เบรกออก ลากไป ลากไป วาง เอาเป็นบั้งไฟที่ตัวเลขสูงครับพี่น้อง ฟังพิจารณาไปนำนะครับ รองหัวไฟแย้ม ถือว่าเป็นบั้งไฟที่บินสูงบั้ง หัวไฟแย้มเปิดเรียบร้อย ควันเริ่มจางออก จางออก
บินสูงแฮงครับ เบื้องต้นหางดีนะครับผม เดี๋ยวบั้งไฟลงมาใกล้เดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่นะครับผม รอฟังเวลาสุดท้ายเลยครับ
ปุยปุยสิลอยไปนะพี่น้อง ไหลออกหน้าเมฆปุยปุยสิลอยพี่น้อง เบิ่งกันไปนะครับ โอ้ย อยู่หันมันอีก 100 คำนวณ คำนวณเหมือนกันนะ
เบิ่งเลข 300 ครับ
30
30 คะแนนผ่านไป
เบิ่ง 20 ไปหา 30 เลย
เห็นด้านขวามือของตาขาวๆ แจ้งๆ นะพี่น้อง โหนๆ นะ ด้านขวามือนะครับ
เห็นบ่ล่ะ นี่ในกล้องข่อย
ว่าเด้อเบิ่งเลข
ในกล้องเห็นบ่ โอ้ย ซูมแม่นมันบ่
30 เดี๋ยวเบิ่งได้เด้อเลข
ครับ
50 แล้ว อีก 80 วิ คำนวณเบิ่ง
ทางในในช่องเลยนะครับ
เอาเลยเอาเลยข้างนอก หารถจะโอด ทำเลขคือกัน ครับผมค่อยว่า
300ครับ70คะแนนผ่านไป บ่เบียดบ่เสียดท่านกับเลข400นะครับแต่ยังอยู่ในสภาพนี้นะครับสำหรับทีมงานของสิงห์บ่อนป่า เคลื่อนตัวตามกลุ่มคนเก่าเป็นพี่น้อง หลุดหลอดลงมา80กระทำแล้วนะครับ สิงห์บ่อนป่าสราชวงศ์ กำลังจะฝังตัวลงมาฝากเขาขาวแจงๆพี่น้องต้นโหนนั่นฝังตัวมาแล้วนะครับ มับแมบมับแมบ400ผ่านไป บ่อนป่าต้า 1,000% ยอดเยี่ยมนะครับ10คะแนนผ่านไป กันไปลุ้นกันไปครับหลุดออกมาเป็นฝ่าสีครามพื้น 20ผ่านไป เหนือฝ่าขาวพี่น้องเบิ้งแต่เก็บด้านขวามือเป็นหลักนะครับ30ผ่านไป ยังคงทำเวลาอยู่กลางอากาศ เริ่มกระทบ ตามลงมา ตึง445คะแนน
สิงห์บอลปลานะครับผมหรือตานะครับผมตา 1,000%นะครับผม
กับกุญแจ มอเตอร์ไซค์เด้อผู้ใดเฮ็ดเฮียนะครับน่าจะเป็นรถฮอนด้านะครับ
445 คะแนนนะครับผม สราชวงศ์ครับผมเคลื่อนพ้นเข่าฐานแล้วนะตอนนี้นะครับ
ลงกับทีมงานโอเคแล้ว โอเคแล้วเป็นถือสีชมพูนะครับ ทางทีมงานเทพธิดาพรแล้วเป็นเทพปากเก้าเก้า รับทราบนะครับ ครับ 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 ทางการตลาดเรียบร้อยแบบนี้แล้ว ขออนุญาตนะครับเด้อ เพราะว่าลูกมามันก็ต้องปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเลยนะครับ พี่น้องขอความร่วมมือให้เบิ่งกันหลายๆ บั้งนะครับ
การแต่งตัวเรียบร้อยนะครับผม รอการตลาดเล็กน้อยนะครับผม
คุยเพิ่นนะครับว่าอยากได้เลขใด เสวนากันเบิ่งครับ
50 คะแนนยังบ่โปรนะครับ
ช่วงรอ มีอยู่ 70,000 บาทนะครับ กับแอน ส.ราชวงศ์ สร้างมันจะเริ่มใหม่ที่ 40 80 มาคุยบาท
เลขกับของ ส.ราชวงศ์นะครับผม 50 400 ครับผม 350 ถึง 400 คะแนนครับผม
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ธรรมดาหลายๆ ผลงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ยาวเลยนะครับ ลำไหล
บ่ไหลเลยแล้ว ผมว่ามันบ่เจ้ามันนี่หามือสี่หามือ
ว่ามาแล้วนะครับ
รอดโต เพราะว่ามันสูงโพด มีแต่เจ้ากับแพ้เนาะ
องศาต่ำๆ ครับผม สิหาเลขเกือบพ้อบ่นะครับผม 350 คะแนนนะครับผม กำลังค้นหาฟอร์มเหมือนกันครับผม สำหรับทีมงานของ ส.ราชวงศ์นะครับผม
นะครับ สำหรับทีมงานของ ส.ราชวงศ์บั้งนี้ครับ
จาวมาสามมื้อซ้อนนะครับผม สามบั้งซ้อนนะครับผม จาวมานี่นะครับผม บ่รู้ว่าบั้งนี้จะเป็นรูปลักษณ์แบบใดนะครับผม มากน้อยส่ำใดรอฟังเวลาสุดท้ายเลยครับ
เริ่มกระทบ ตามลงมา ตั้ง 185 คะแนน
185 คะแนน
15 คะแนนครับผม
ของ ส.ราชวงศ์ครับผม